ให้ไปดูหลังพระพรหมเลย
ลุง ลุงจะซื้อเหรอ
ให้ไปดูหลังพระพรหม
ก็ไปที่บ้านไงครับ นิกกี้หาหลวงตา
หลังพระพรหม หลังพระพรหมจะจานให้เต็ม
มีตะกรุดไหมล่ะ
ไม่ได้จาน
อันนี้อะไร
มีตะกรุดไหมนะลูก ลองดู
ให้โยมไปดู
มีตะกรุดไหม ถามเขา
ถามหลวงพี่สิลูก
ครับ
ไม่ละ อ่ะ ตะกรุด
นี่ไง
นี่มา ตะกรุด มีสร้อยตะกรุด
นะ
นี่ตะกรุด
เออ เออ เดี๋ยวค่อยดู แป๊บนึง แป๊บนึง
500 เต็มเลย เต็มเลยล่ะค่ะ พี่ได้เลย
กิจการเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมาเยอะ
โอ้ย กดเลย
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เขานะ เรียนหนึ่ง เรียนเก่ง จบยัง จบยัง
ม.1 เรียน ม.1 ค่ะ อยู่ ม.1 แต่ ม.2 ปีนี้แหละค่ะ
นิมนต์หลวงพ่อไปรักษาแล้วหลวง แต่ตอนนี้หลวงพ่อ
ได้ครับด้วย
ถ่ายทอดหมดแล้ว
ด้วยครับ